พระสันตะปา
Aqui em Fátima,
จอห์นพอลที่สอง
Maria veio ensinar-nos esta mesma confiança, veio
ถูกลอบยิง ที่ลานมหาวิหารบุญเปโตร
exortar-nos.
นั่นเป็นการทำนายที่รู้ตัวแล้ว แต่ว่าพระองค์จึงได้ใช้ลูกกระสุนอันนี้ขอให้
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
ประดับที่มงกุฎ นั้นเราไปกลับไปดู สังเกตทีนะครับ
Bendita sois vós entre as mulheres,
ภายใต้มงกุฎตรง กลางพอดีเลย
bendito é o vosso ventre.
จะเห็นหัวกระสุนแหลมๆยาวๆนั่นแหละครับเป็นกระสุนที่ต้องการสังหารพระสันตะปา จอห์นพอลที่สองอันนั้นเราไปฟาติมามาบรรยากาศดีมากนะครับ เรามีโอกาสได้ไปสักการสถานต่างๆ วันนี้ก็อยากจะมาสรุปให้ฟังว่า สักการสถานอะไรที่น่าสนใจมากพระสันตะปาเขาเข้าใจเลือกนะ พระองค์ได้เลือก ทำให้เราได้เห็นทั่วทุกทวีป ทำให้เราได้มองเห็น มุมมองแต่ละประเทศและพระองค์ได้เลือกประเทศรวยประเทศจน ทุกมุมมองทำให้เราได้เห็นถึงความศรัทธาของบางประเทศแต่มีบางประเทศนี่น่าสนใจพระองค์ได้เลือกทั้งจารีตตะวันตกตะวันออก สวัสดีครับท่านผู้ชมผมวิษณุธัญญาอนันต์นะครับ ก็หลังจากที่เราได้ ร่วมจิตร่วมใจกับ สมเด็จพระสันตะปาฟรังซิสในความคิดริเริ่มของพระองค์ในการสวดสายประคำมาราธอนเดือนพฤษภาคมโดยมีจุดประสงค์2ประการก็คือ 1. เพื่อวิงวอนขอพระเจ้าผ่านทางพระแม่มารีพระมารดาของเราเพื่อจะยุติการแพร่ระบาดของโควิด-19 นี่เป็นจุดประสงค์ที่1และจุดประสงค์ที่2ก็คือ เพื่อขอพระแม่มารีได้ช่วยเราให้กลับมาเจริญชีวิต อย่างวิถีปกติ และเราก็มั่นใจในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าจากประสบการณ์ในประวัติศาสตร์ของพระศาสนาจักรนั้น เหตุการณ์แบบนี้ก็เกิดขึ้นมาแล้ว ภัยพิบัติต่างๆเคยเกิดมามากมาย ทั้งภัยทางธรรมชาติภัยทางการเมืองภัยทางสงครามภัยสารพัดที่จะเกิดในประวัติศาสตร์แต่ทว่า พระแม่มารีนั้นวิงวอนขอพระเจ้าและให้เราได้รับเรียนรู้บทเรียนในชีวิตมากมายทีเดียว ความเชื่อมั่นของเราดุจลูกที่มีต่อแม่อันนี้เป็นอย่างสูงทีเดียวนะครับและ การสวดสายประคำนั้น เป็นวิธีการภาวนาที่ได้ผลที่สุดเพราะ1ง่าย2วิ่งหาทางแม่ มีหลายคนก็ตั้งคำถามมากมายนะครับเอ๊ะ เราเชื่อในพระเยซูคริสต์แต่ทำไมขอโดยตรงเลยกับพระเยซูคริสต์ทำไมต้องมาผ่านทางพระแม่มารีอันนี้ตอบง่ายนะครับ เราเฉพาะเราเป็นชาวตะวันออก เราจะเข้าใจง่ายมากเลยถึงความสัมพันธ์ของการเป็นแม่กับเรื่องของเนี่ยแหละเรื่องหัวใจเนี่ย มันจะเป็นเรื่องที่ง่ายมากทีเดียวนะครับว่า แม่จะวิงวอนต่อพระบุตร ง่ายฉะนั้นบรรดา พระอัยกาที่หรือว่าเทียบง่ายๆว่าผู้นำสูงสุด ของจารีตตะวันออกเนี่ยถ้าเราเห็นท่านจะใส่สายสร้อยเนี่ยมักจะเป็น3เส้นเลยนะครับของเราบิชอปคาทอลิกนี่ใส่เส้นเดียวมีกางเขนก็จบ แต่ของเขานี่ใส่3เส้นเพราะอะไรหนึ่งต้องมีรูปแม่พระนำเลย เขาจะมีรูปพระแม่มารีแล้วก็มีรูปพระเยซูคริสต์ และนอกนั้นก็ยังมีรูปนักบุญที่ศรัทธาแต่ส่วนใหญ่จะเป็นจอห์นแบปติสต์แล้วก็นักบุญอื่นๆนะครับที่เขามีความศรัทธาเชื่อมั่น อันนี้ก็เป็นธรรมเนียมโบราณ ปกตินะครับการสวดเนี่ยเราจะเริ่มต้นแน่นอน เชิญเสด็จมาพระจิตเจ้าข้าทั่วโลกก็อาจจะเริ่มหรือไม่เริ่ม แล้วก็มีข้าพเจ้าเชื่อถึงพระเป็นเจ้าแล้วยังมีข้าแต่พระบิดาและวันทามารดา3บท ปกติในส่วนนี้มักจะสวดให้เป็น จุดประสงค์ ของสันตะปาปา เป็นเพื่อเจตนารมณ์ของพระสันตะปาปาแต่ละเดือนอย่างเช่นเดือนมิถุนายนพระสันตะปาปาภาวนาเป็นพิเศษ สำหรับคู่แต่งงานใหม่ พระสันตะปาปาภาวนาพิเศษสำหรับชีวิตครอบครัว ดังนั้นแต่ละเดือนก็จะเปลี่ยนไปแล้วแต่ พระประสงค์ของพระสันตะปาปานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นอีก50เม็ดเนี่ยก็คือเป็นทศละ10ใช่ไหมครับก็จะรำพึงอย่างเช่นวันจันทร์ภาคชื่นชมยินดีก็ว่าไป แล้วก็นอกนั้นก็มีโดยเฉพาะวันศุกร์ภาคความหาทรมานวันอาทิตย์ภาคพระเยซูคริสต์กลับคืนพระชนชีพภาคสิริมงคล อันนี้เป็นต้น ฉะนั้นเวลาเราสวดพระคำติดตามไปทั่วโลกเราจึงเห็นไงครับว่าสวดง่ายสวดได้ผลแล้วแต่ละบทก็ยังมี บทขั้นไง บทร้องเพลงก็ได้แล้วก็ที่สำคัญสิริพระศรีรุ่งโรจน์สวดจับเป็นร้องเป็นเพลงแล้วก็มีบทขั้นแต่วันนี้ขอสรุปก็แล้วกันเราทำให้เรามีโอกาสได้เดินทางทิพย์แหมสุดยอดมากเลยในช่วง โรคระบาดนี้แม้ไม่ได้เดินทางไม่ต้องเสีย เงินค่าตั๋วเครื่องบินไม่ต้องขอวีซ่า แต่เราเดินทางทิพย์อย่างน้อยเนี่ยถ้ารวมวาติกันด้วย31ประเทศเลยนะครับ เรามีโอกาสได้ไปสักการสถานต่างๆ วันนี้ก็อยากจะมาสรุปให้ฟังว่า สักการสถานอะไรที่น่าสนใจมากพระสันตะปาปาเขาเข้าใจเลือกนะ พระองค์ได้เลือก ทำให้เราได้เห็นทั่วทุกทวีป ทำให้เราได้มองเห็น มุมมองแต่ละประเทศและพระองค์ได้เลือกประเทศรวยประเทศจนทุกมุมมองทำให้เราได้เห็นถึงความศรัทธาของบางประเทศแต่มีบางประเทศนี่น่าสนใจพระองค์ได้เลือกทั้งจารีตตะวันตกตะวันออกพระองค์ได้เลือกทั้ง ประเทศที่ยากจนและร่ำรวยพระองค์ได้เลือกจุดประสงค์ทั้งหมดเนี่ยทั้ง31แห่งเนี่ย เป็นจุดประสงค์ที่ เรียกว่าเกี่ยวข้องกับโรคระบาดกับผลกระทบ ของโรคระบาดทั้งหลายทั้งปวงเลยนะครับวันนี้อยากจะมาสรุปในเริ่มต้นวันแรกก็แล้วกันวันที่พระสันตะปาปาได้เปิด การเปิดเนี่ย ก็เปิดที่ มหาวิหารนบุญเปโตรซึ่งที่นั่นมีพระรูปรูปหนึ่งเป็นไอคอนโบราณศตวรรษที่17เป็นรูปของพระแม่แห่งที่พึ่งพา พระแม่แห่งที่พึ่งพาแล้ววาติกันก็จะออกคล้ายๆว่าเป็น เรียกว่าคู่มือในการสวดภาวนาส่งไปทุกประเทศนะครับ และเราก็ดัดแปลงเอาแต่ต้องสวดภายใน1ชั่วโมงนะครับเพราะว่าถ่ายทอดถ้าบางประเทศเนี่ย เราเวลามันต่างกันไงแต่ก็ต้องส่งเทปมาก่อนที่วาติกัน แล้ววาติกันก็จะส่งต่อออกมาเวลา6 โมงเย็นงั้นด้วยเหตุนี้เราจึงเห็นสัญลักษณ์ของความเป็นเอกภาพอยู่ที่ตรงนั้นอย่างตัวอย่างนะครับเวลาเราสวดภาวนาในวันแรกเนี่ย เราสวดที่มหาวิหารของเซนต์ปีเตอร์ซึ่งพระรูปนี้มีนัยยะสำคัญนะครับพระแม่ แห่งที่พึ่งพาเพราะว่าตั้งแต่อยู่ในสมัยของพระสันตะปาปาเลโอ ที่13นั่น แต่เมื่อพระสันตะปาปาฟรังซิสขึ้นสมณสมัย พระองค์ก็ได้ใช้รูปนี้เป็น เอามาซ่อมแซมแล้วก็เขียนว่าแม่พระแห่งที่พึ่งพาเกิดอัศจรรย์มากมายเหมือนกันนะครับ แล้ววันแรกเราก็สวดจุดประสงค์ก็ต่างๆกันแต่ละวันแต่วันแรกนี่สำคัญนะครับ สำหรับมนุษยชาติทั่วโลกที่ได้รับผลกระทบ จากภัยพิบัติโรคระบาด ด้วยเหตุนี้แหละเมื่อเป็นแบบนี้เราก็เคลื่อนไปตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจเอ๊ะ เราจะไปอย่างไรแต่ต้องขอบคุณสื่อมวลชนคาทอลิกแห่งประเทศไทยนะครับ ที่ได้ใส่ใจและเกาะติดเรื่องนี้ ทำให้สามารถที่จะต่อสายตรงมาจากวาติกันและแต่ละวันนี่ ก็จะเชิญผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสักสถานมาอธิบายก่อนล่วงหน้าสัก 20-30 นาที เพื่อให้เข้าใจถึงบริบท ของประเทศนั้นๆที่เราไปเยือน นั้นเราก็เดินทางไปอย่างเช่นวันที่1เราไปประเทศอังกฤษกันมานะครับจำได้ไหมครับสักการะสถานที่
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
วันซิง ตันที่นั่น สำหรับผู้ที่ล่วงลับ
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
จากโรคระบาดนี่จุดประสงค์ ที่นั่นก็มีประวัติยืดยาวนะครับในเริ่มต้นศตวรรษที่14ทีเดียวนะครับสักการะสถานที่นั่น แล้วนอกนั้นเราก็เดินทางไปที่ไนจีเรีย
Hail Mary,
ที่สักการะสถานของพระเยซูคริสต์พระผู้ไถ่ และพระแม่มารีแล้วก็ภาวนาสำหรับบุคคลที่ไม่มีโอกาสกล่าวล่ำลาพี่น้องเลยสักคนหนึ่ง เขาพอเกิด ล่วงลับไปตายไปโดยโควิดนี่ ต้องซีลลงศพฝังเลยนะครับไม่ล่ำไม่ลา ฝังเป็นหมู่คณะไปเลยโอ้โหอันนี้แบบน่าเศร้าที่สุดในโลกเลย ฉะนั้นด้วยเหตุนี้แหละอย่างเช่นหลายคนไปที่เชสโตโซวาแม่พระชวีดำประเทศโปแลนด์ อันนี้สิ่งที่น่าชื่นชมเราภาวนาสำหรับผู้ที่ติดเชื้อโควิดทุกคนและผู้ป่วยทุกคน แล้วหลายแห่งก็น่าประทับใจ แล้วก็มีบางแห่งนี่เดี๋ยวขออนุญาตเล่าเสริมเหมือนกันแล้วที่เราก็ไปที่อิสราเอลสง่างามมากนะครับ อัศรวิหารที่อันนันเซียเช่นที่ พระมารดามารีรับ ข่าวสารจากทูตสวรรค์กาเบรียลโอ้โหที่นั่นเราเห็นสวดทั้งภาษาลาตินสวดทั้งภาษา อาหรับิกภาษาฮีบรูภาษาอะไร เขาสลับกันสวดเนี่ยเราจึงจุดประสงค์สวดภาวนาสำหรับสตรีที่ตั้งครรภ์กับทารกน้อยที่อยู่ในครรภ์อันนั้นเราก็เดินทางไป เดินทางไปเดินทางมา จากอิสราเอลเราเดินทางทิพย์นะครับอันนี้ฟรีนะตีตั๋วฟรีนะครับวีซ่าก็ไม่ต้องเราไปเกาหลีสักการสถานที่นั่นน่าสนใจ แม่พระแห่งสายประคำที่เกาหลีภาวนาสำหรับเด็กๆและเยาวชนถ้าพี่น้องจำได้บรรยากาศได้ แม้สวดภาษาโกเรียนภาษาเกาหลีเนี่ยแต่เราก็ตามได้ไงเพราะว่าก็มีเรียกว่าโครงสร้างเหมือนกันหมด เราก็เดินทางต่อไปจากเกาหลีเดินทางข้ามทวีปเลย เราไปลาตินอเมริกาเราไปที่บราซิลพระมารดาแห่งอปราชิดานี่เป็นรูปเล็กๆนะครับในลาตินอเมริกานี่แต่มีอายุประมาณ 700-800 ปีอปราชิดานี้มีรูปจำลองอยู่ที่ วัดพระกุมารเยซูที่บางนากม.8 นะครับถ้าใครศรัทธานี่อยากให้ไปชมเพราะว่าทูตประเทศบราซิลนั้นได้มอบให้ เขตสาธารณปกครองกรุงเทพแล้วก็ไปที่นั่น นะครับ จึงสวดให้ภาวนาเพื่อบรรดาหนุ่มสาวทั้งหลายเรายังเดินทางทิพย์ต่อไปในภาคพื้นเอเชียของเรานี่เอง ฟิลิปปินส์นั้นไปสักการสถานแม่พระ พระมารดาแห่งสันติสุขเดินทางเพื่อให้เรา เดินทางต่างๆไปนู่นไปนี่ไป อย่างปลอดภัยเพราะช่วงนี้อันตรายเวลาเราต้องเดินทาง แล้วนอกนั้น เราก็ข้ามไปอาร์เจนตินาอีกประเทศของสมเด็จพระสันตะปาปาไปที่สักการสถานของแม่พระ ลูคันเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมเราเดินทางไปนี้ชอบมากเลยได้มีโอกาสเล่าประวัติให้ฟังพระมารดาแห่งโลเรโตประเทศอิตาลีนั่นก็คือมีความเชื่อว่าทูตสวรรค์นั้นศตวรรษที่ 12 นะครับ ได้ยกบ้านของพระแม่มารีบ้านของพระนางเลยนะครับที่นาซาเรต อยู่ๆมาตั้งไว้บนถนนที่โลเรโตนี่เรื่องยาวมากเลยตอนที่ได้มีโอกาสอธิบาย แล้วก็มีรูปปั้นรูปเล็กๆที่น่าสนใจมากทั้งถูกขโมยถูกเผาไฟถูกอะไรก็ยังอยู่รอดแล้วก็ที่นั่นโลเรโตณทุกวันนี้เวลา 5 โมงเย็น ก็มีสวดสายพระคำออนไลน์นะครับ ผู้สูงวัยเราเดินทางต่อไปเลยนะครับเป็นสักการสถานนานาชาติที่เมืองน็อกนี้ประเทศไอร์แลนด์อันนี้กล้าพูดกล้าเล่าเพราะว่าเคยไปหลายครั้งนะครับพ่อเคยไปหลายครั้ง การประจักษ์มาของแม่พระที่นี่มหัศจรรย์มากกับคนยากคนจน คนที่แบบว่าถูกโรคระบาด เกิดภัยพิบัติแล้วแม่พระประจักษ์ครั้งนี้แปลกมากเลยประจักษ์บนยอดมหาวิหาร แล้วประจักษ์มา ใส่มงกุฎเป็นราชินี แล้วที่แปลกเพราะอะไร ประจักษ์มาพร้อมกับนบุญโจเซฟนบุญจรอัครธรรมทูต และประจักษ์มาไม่พูดสักหนึ่งคำ ทำให้หลายคนชาวนาหลายครอบครัวเห็นตอนแรกก็ไม่เชื่อแต่ตอนหลังไปเผชิญความจริงเลยตั้งแต่นั้นมาเกิดมหัศจรรย์รักษาโรคภัยไข้เจ็บมากมายเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมเราเดินทางอีกครั้งหนึ่งนะครับไปแอฟริกา ที่นี่พ่อประทับใจ ที่ประเทศอัลจีเรีย ที่อัลจีเรียนั้นเคยเป็นเมืองขึ้นอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศสก็จริงแต่ว่าภายหลังนั้นมุสลิมได้ปกครองประชาชนส่วนใหญ่เกือบทั้งประเทศนั้น เป็นพี่น้องชาวมุสลิมนะครับ และเราคิดว่าโอ้อยู่แอฟริกา คงไม่น่าดูแต่ที่ไหนได้ เราได้ร่วมภาวนาสวดสายพระคำนะกลายเป็นว่าที่นี่ ได้ชมอัศวิหารที่งดงามมาก สิ่งที่พ่อบอกว่าประทับใจมากเพราะอะไรทราบไหมครับ ก็เพราะว่าบนแค่ว่าโดมข้างในเนี่ยหลังพระรูปแม่พระ เขาเขียนว่า นูปริยงหรือปรีเยอะไรภาษาฝรั่งเศสนะครับ ต่อพระแม่มารี เพื่อชาวเราเรื่องไม่ใช่ขอพระแม่มารี ได้คุ้มครองชาวเราและพี่น้องมุสลิม โอ้โหอันนี้ฟังแล้ว ว้าวเขียนบนข้างหลังเขียนนี่เป็นโมซาอิกเลยนะ ทำแบบสลักบนโดมของอาสนวิหารว่า ขอ ภาวนาต่อพระแม่มารีเพื่อ พี่น้องชาวคริสต์และพี่น้องชาวมุสลิมนอกนั้นเราก็เดินทางไปที่แม่พระฟาติมาที่เราคุ้นเคยกันนะครับที่ฟาติมาหรือประเทศโปรตุเกส เราไป สักการะสถานที่ว่าแม่พระแห่งสายประคำ เราภาวนาสำหรับผู้ที่อยู่ในเรือนจำต่างๆเราภาวนาที่นั่นแต่สิ่งที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งพี่น้องแคทอลิกชาวไทยไปฟาติมาหลายคนไปครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งไปเดินแห่แม่พระฟาติมาที่นั่น และ สังเกตไหมครับที่มงกุฎนั้นมีอะไร ที่มงกุฎแม่ฟ้าฟาติมานั้น มีลูกกระสุนปืนขนาดใหญ่ อยู่ตรงกลางเพราะอะไร ก็เพราะว่าเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม ค.ศ. 1981 พระสันตะปา
Aqui em Fátima,
จอห์นพอลที่สอง
Maria veio ensinar-nos esta mesma confiança, veio
ถูกลอบยิง ที่ลานมหาวิทยาลัยบุญเปโตร
exortar-nos.
นั่นเป็นการทำนายที่รู้ตัวแล้ว แต่ว่าพระองค์จึงได้ใช้ลูกกระสุนนั้นนี้ขอให้
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
ประดับที่มงกุฎ นั้นเราไปกลับไปดู สังเกตทีนะครับ
Bendita sois vós entre as mulheres,
ภายใต้ มงกุฎตรงกลางพอดี
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
เลย จะเห็นหัวกระสุนแหลมๆยาวๆนั่นแหละครับเป็นกระสุนที่ต้องการสังหารพระสันตะปา จอห์นพอลที่สองอันนั้นเราไปฟาติมามาบรรยากาศดีมากนะครับ ต่อไปเราก็ไปอินเดียอินเดียนี้ <laughs> หลายคนพี่น้องชอบนะครับที่ชอบเพราะอะไรทราบไหมครับเพลงครับเพลงอินตราเดียเลยนะครับ
விலங்குகள் நீக்குவாய் தாயே, தீமை எல்லாம் நீக்கி நன்மைகளை அளிப்பாய்.
วิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซาบนถนนรังสิตนครนายก เปิดสอนหลักสูตรนานาชาติสื่อการสอนภาษาอังกฤษประกอบด้วย 5 คณะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ คณะสาธารณสุขศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์ และอีก 15 สาขาที่ นอกจากเงินกู้กยศแล้ว วิทยาลัยพร้อมมอบทุนเรียนดีจำนวนมาก เปิดรับสมัครนักศึกษาปีการศึกษา 2564 แล้ว วิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซา การศึกษาเพื่ออนาคต
เพราะทุกคนมีหน้าที่ จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าสิ่งที่เราทำทุกวันมีความหมาย เราไม่เคยเหนื่อย เราไม่เคยท้อ เราทุ่มเททุกอย่างเพื่อหน้าที่ของเรา บริษัท จอห์น ปอล อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด
เย็นวันอาทิตย์ที่ 6 มิถุนายน เวลา 17:30 น.สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จเป็นประธานในมิสซาสมโภชพระวรกายและพระโลหิตพระคริสตเจ้า ณ พระมหาวิหารนักบุญเปโตรนครรัฐวาติกัน วันนี้พระองค์ทรงเตือนใจเราถึงความจำเป็นที่จะต้องให้พระเจ้าและความรักของพระองค์ประทับอยู่ในตัวเรา ตลอดจนอาหารและเครื่องดื่มแห่งชีวิตนิรันดร์เพื่อจะค้ำจุนเราไปในหนทางของเรา ในบทเทศสมเด็จพระสันตะปาปาทรงนำสัตบุรุษพิจารณาถึงภาพ3ภาพที่อยู่ในข้อความจากพระวรสารของนักบุญมาระโกที่อ่านในพิธีวันนี้ ภาพแรกเป็นภาพของชายถือเหยือกน้ำผู้ที่จะพาบรรดาศิษย์ขึ้นไปยังห้องชั้นบน พระองค์ตรัสว่า ภาพนี้ถือได้ว่าเป็นการเรียกร้องเราให้นึกถึงความกระหายหาพระเจ้าเพื่อรับรู้ความต้องการของเราที่มีต่อพระองค์เพื่อโหยหาการประทับอยู่และความรักของพระองค์เพื่อตระหนักว่าเราไม่สามารถจะเดินทางไปเพียงลำพังได้แต่เราต้องการอาหารและเครื่องดื่มแห่งชีวิตนิรันดร์เพื่อค้ำจุนเราในหนทางของเรา แต่สิ่งที่น่าเศร้าก็คือในสมัยนี้ความกระหายหาพระเจ้านั้นลดลงและพระศาสนจักรทุกวันนี้ก็ได้รับการเรียกร้องให้พบปะกับผู้คนและเรียนรู้ที่จะยอมรับและฟื้นฟูความกระหายหาพระเจ้าและความปรารถนาของพวกเขาที่มีต่อพระวรสาร ภาพที่สองที่พระสันตะปาปาตรัสถึงก็คือภาพของห้องชั้นบนที่พระเยซูเจ้าและบรรดาศิษย์จะทานเลี้ยงปัสกา พระองค์ทรงตั้งข้อสังเกตว่า สำหรับขนมปังเพียงชิ้นเล็กๆแล้วถือได้ว่าห้องนี้มันช่างกว้างใหญ่เสียเหลือเกิน นี่เป็นเครื่องหมายถึงการที่พระเจ้าทรงทำองค์ให้เล็กลงเหมือนกับขนมปังชิ้นหนึ่ง และนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงต้องมีจิตใจที่กว้างใหญ่เพื่อให้สามารถยอมรับ รักและรับพระองค์ได้ ดังนั้นเราจึงต้องเปิดพื้นที่ว่างไว้ในจิตใจของเราเพื่อเราจะได้บิตัวเองออกและเข้าไปในพื้นที่อันกว้างใหญ่ของห้องชั้นบนเพื่อจะได้สัมผัสกับความอัศจรรย์และความรักอันไร้ขอบเขตของพระเจ้าผู้ทรงถ่อมองค์ นั่นคือเหตุผลที่ความรักแสดงให้เราเห็นถึงท่าทีที่จำเป็นต่อหน้าศีลมหาสนิท พระศาสนจักรเองก็ด้วยที่จะต้องเป็นห้องขนาดใหญ่ไม่ใช่แค่ห้องเล็กๆและไม่เป็นพื้นที่ปิดหากแต่ต้องเป็นหมู่คณะที่อ้าแขนต้อนรับทุกคนเป็นที่ซึ่งทุกคนสามารถจะเข้าไปข้างในได้ ศีลมหาสนิทมีไว้เพื่อหล่อเลี้ยงบรรดาผู้ที่เหน็ดเหนื่อยและหิวโหยระหว่างทาง และดังนั้นพระศาสนจักรที่สะอาดหมดจดและดีพร้อมจึงเป็นห้องที่จะไม่มีที่ว่างสำหรับผู้ใดเลย และภาพสุดท้ายจากพระวรสารวันนี้คือภาพพระเยซูเจ้าทรงบิปัง
Preghiamo. O Padre, che nella morte e risurrezione del tuo Figlio
การรับศีลมหาสนิทนั้นช่างดีงาม
hai redento tutti gli uomini,
เพราะมันเป็นเครื่องหมายที่ชัดเจนสำหรับความเชื่อของเรา
custodisci in noi l'opera della tua misericordia,
ที่ซึ่งเราจะพบกับพระเจ้า พ ระผู้ทรงมอบองค์เพื่อเราจะสามารถเกิดใหม่ไปสู่ชีวิตใหม่
perché nella asidua celebrazione del mistero pasquale
ได้
riceviamo i frutti della nostra salvezza.
พระเยซูเจ้ากลับกลายเป็นลูกแกะที่ถวาย
Per Cristo nostro Signore.
องค์เป็นเครื่องบูชาเพื่อประทานชีวิตแก่เรา และดังนั้นในศีลมหาสนิทเราจึงไตร่ตรองและนมัสการพระเจ้าองค์แห่งความรัก ตรงนี้นี่เองที่ทำให้เราซาบซึ้งในความรักอันไร้ซึ่งขอบเขตของพระเจ้าและของประทานที่ทรงมอบให้เรา แล้วนั้นด้วยการสมโภชและการรับศีลมหาสนิทจึงทำให้เรามีส่วนร่วมในความรักนี้แต่ว่าจิตใจของเราก็ต้องเปิดรับพี่น้องชายหญิงของเราด้วยการแบ่งปันในความทนทุกข์และให้ความช่วยเหลือในสิ่งที่พวกเขาขาดแคลนด้วย และการสมโภชศีลมหาสนิทของเราจะเปลี่ยนแปลงโลกได้มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะยอมให้ตัวเราเองถูกเปลี่ยนแปลงและกลายเป็นเศษขนมปังเพื่อผู้อื่นมากน้อยแค่ไหนนั่นเอง แล้วจึงทรงสรุปโดยทรงระลึกถึงการแห่ศีลมหาสนิทซึ่งเป็นเครื่องหมายสำคัญของการสมโภชพระวรกายและพระโลหิตพระคริสตเจ้าที่เตือนใจเราว่าเราถูกเรียกร้องให้ออกไปข้างนอกและนำพระเยซูเจ้าไปมอบให้ผู้อื่น ทรงกระตุ้นทุกคนให้ทำเช่นนั้นด้วยความกระตือรือร้นนำพระคริสต์ไปสู่ผู้คนที่เราผ่านพบในชีวิตประจำวัน และในฐานะชุมชนแห่งความเชื่อพระศาสนจักรที่กลับกลายเป็นห้องที่กว้างใหญ่และน่าอยู่ก็จะเป็นที่ซึ่งทุกคนสามารถเข้าไปและพบปะกับพระเจ้าได้ด้วยเช่นกัน